นี่ครับ ต่อนกเขาถืกนกเอี้ยง มารอบหั้นก็ถืกนกขอด สูนเข้าไปนะ นกที่เข้ากันแน่ก็บ่คือตัวนี้ เฮ็ดจั่งใดดีน้อ ปลดออกได้ ต่อนกเขาได้นกเอี้ยงครับ โอ้ย หมดคำสิเว้า หมานแต่นกเอี้ยงแท้เด้ รอบมารอบว่างหั้นก็ถืกนกขอด ได้นกขอดดากเหลืองตัวหนึ่ง มาหม่องเก่านี่แหละ แตกหนีหมดนกเขาใหญ่ว่าหั้น ปลดได้บ่บัดนี้ คักบ่ โอ้ย หมานแต่นกเอี้ยงกับนกขอด ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ อภิชาติ Channel